สวัสดีครับ ผมฮ่องเต้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณแบงค์
ถนนคนเดินเลาะเลยครับ
เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้เรามาเปิดหมวกนะครับ เป็นค่ายจิตอาสาของพละศึกษานะครับ
ใช่ครับผมที่โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ ที่ ตำบลท่าลี่นะครับ ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับผม
ใช่ครับเราจะไปทำการเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่ายจิตอาสาใช่ไหมคุณแบงค์
ใช่ครับ
พัฒนาโรงเรียนนะครับ
ใช่
วันนี้ก็มาเปิดหมวกที่เลาะเลย
ใช่
คิดว่าวันนี้ เราจะได้เยอะไหมครับในงบประมาณโอ้โหเป็นแสนเลยเหรอครับ
โอ้ได้เป็นแสนครับวันนี้ครับ เออ
คนเลยรวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รวยครับรวยรวยคนเขาให้คนละพันสองพันครับ
แล้วพี่แบงค์รวยไหมครับ
ไม่มีรวย
<laughs>
<laughs> รวยแต่เขือครับผม
โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงครับพี่แบงค์
ตอนนี้นะครับ เวลา 16:14 นะครับ
16นะประมาณ
ก็ตอนนี้ก็เห็นแค่2คนนะครับโดนเทอยู่พี่ฮองเต้
ครับ ใช่ครับผม เข้าไปกินข้าวหมดแล้วประมาณ4 โมงครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมความพร้อมกันก่อน ครับเพื่อนๆของเราก็ได้มาแล้วนะครับผม อันนี้วิครับ ม่อนครับ นี่ครับ
แดงมันเป็นนักสู้คิดดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เราศึกษาครับรวมตัวอันนี้พี่โมนะครับผม
ยังคงนั่งเติมแต่กัญชาสมุนไพร ฉันไม่ดูดม้า ฉันดูดแต่กัญชา
นะวะนะ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมก็เอา
เดี๋ยวกู เรามาเปิดหมวกที่ตลาดเลาะเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถ่ายบรรยากาศนะครับว่าที่ถนนเลาะเลยของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปครับ นี่คือพิธีกรคู่นะครับผมตอนเปิดคลิปคุณแบงค์นั่นเองครับ
มืดตึ๊บเลยเฮีย
คุณดังแสงใช่ปะ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับหมูครับ
แคบหมูอันไอคนไอตากล้องอ่ะชื่อแคบหมา
ครับควยครับ
อันนี้แคบหมูอันนี้แคบหมา
กูไม่น่าจับกล้องให้มึงจริงๆว่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับผมคุณแบงค์
พวกมึงวางแผนอะไรใส่กูเนี่ย
ฮะ
พวกมึงวางแผนอะไรใส่กูเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้วางแผนนะครับก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับว่าตลาดเรามีอะไรบ้าง ไม่ต้องโฟกัสกูละกูโฟกัสของกิน
โฟกัสของกิน
โฟกัสบรรยากาศ
โฟกัสสาวได้ไหม
ได้
เอาเยอะๆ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 
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆคนไหนสวยมึงถ่ายเลย
เอาเยอะๆด้วย
ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไรอ่ะเรา
จะให้กูพูดเหี้ย
เขินกล้องอ่ะเราอะ
แล้วมึงก็เช็ดกล้องหน่อยเถอะ เดินไป เพื่อนกันไป
กูก็เขินเป็น
เกิดมึงเหี้ยเลยถ้าจะทำ
ถ้าคนติดตามสักล้านคนไม่ว่าใช่กูไม่ว่าเลยติดตามเยอะนะ
เลยนะ
ครับตรงนี้นะผมเป็นโซนใหม่ของถนนเลาะเลยนะครับ
ไอเดี๋ยวกูถามกันโซนใหม่หรือมึงไม่เคยมา
ซึ่ง ผมอยู่ ฮะ โซนใหม่
<laughs> รอเหรอ
ปกติผมมานะครับจะไม่มีตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ครับดูครับ รู้ไหมครับจุดเด่นของ ถนนเลาะเลยของจังหวัดเลยคือตรงไหนรู้ไหม
การเดิน
ไม่ใช่ กูเห็นนั่นไหมอย่าเดี๋ยวกูมานี่
ไปไหนไปไหน
ไปกัน
พากูไปไหน มึงจะไปไหน
นี่เห็นไหมเห็นไหม
คุณปึ๊ดเลยเหี้ย
ไม่ใช่
<laughs>
คุณเห็นไหมสีเขียวๆน่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อหญ้าใช่ไหม
ใช่หญ้าสวยไหม หมายถึงนี่ถนนเลาะเลยเนี่ยครับจังหวัดเลยจะมีเขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำโขง
แม่น้ำเลยมันโขง <laughs> โขงพ่อจริงๆตรงนี้เขาเรียกแม่น้ำเลยครับเนี่ยแม่น้ำเลย เนี่ยครับมันก็ มีมานานแล้วครับมันก็เลยขุ่นตอนแรกๆก็จะใสครับ
เหรอ
หมายถึงแม่น้ำนะหมายถึง
Okay.
คุณสังเกตบนหลังเสื้อของคุณแบงค์นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ มีอะไรขุ่นๆนะครับผมว่าเขาน่าจะไหลน้ำครับ
น้ำเลยครับ
หมายถึงเล่นลงไปเล่นน้ำเลยครับขุ่น
แล้วไม่รู้มันตรงไหนอ่ะ
กูบอกแล้วทำอะไรให้ระวังเดี๋ยวเลอะเสื้อผ้า
บอกแล้ว ให้ใช้กระดาษทิชชู่อย่าใช้เสื้อ วันนี้เรามาเจอพี่เกฟกับพี่ต้านะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นของสาขาอะไรครับ
สาขาภาษาอังกฤษครับผม
มาเปิดหมวกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาเพราะพี่เต้ครับคิดถึงพี่เต้เลยมาเจอ
ไม่มึงไม่ทักกูเลยอ่ะ
กูไม่เห็น
กูได้มาทักมึง
กูเพิ่งเห็นมึง
เสร็จแล้วไป ดีดกีตาร์กูแล้วนะกูทวงคำสัญญานะ ทุกคนครับผมเขาสัญญากับผมนะว่าเขาจะดีดกีตาร์ให้ผม
ไอ้ไก่นี่มันราบรื่นใช่ไหม
ทำไมวะ
ไก่ไม่มีกระตุก
กระดูกไอ้สัตว์
เราวันนี้พวกเราชาว นักศึกษา คณะ
นี่ครับได้เริ่มแล้วนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ
อาการอย่างผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขา
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน
นี้
เอาครับหน้ากล้องแล้วครับเอา พูดดีๆครับพูดดีๆ ออกสื่อนะครับออกสื่อนะครับ
พวกเราก็จะมาขอ
รับบริจาค
การ เปิดหมวกตีกลองร้องเพลง
เปิดหมวกไหนหมวกอะไม่เห็นมีหมวกเลยอะ
เปิดกล่องขอรับบริจาคนะครับ
ครับสวัสดีครับ พวกเรามาจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยครับ สาขาวิชาพละศึกษาครับ พวกเราจะมาขอรับบริจาคงบประมาณครับ เพื่อไปสนับสนุนการปรับปรุงสนามกีฬาแล้วก็จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆครับ ที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ บาท2 บาทของท่านมีคุณค่าครับกราบขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ สาธุครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับ
ขอให้รวย
เราจะไปพัฒนาเด็กๆนะครับ โดยการสอนกีฬาทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ แล้วก็ สอนตะกร้อปรับปรุงสนามเปตองครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมกับชุมชนอีกมากมายครับ ตอนนี้ต้องการ กำลังทุนทรัพย์จากทุกๆท่านนะครับ เนื่องจากสนามตะกร้อถูกดินชะล้างไปพังทลายหายไป1 เมตร เราก็จะไปเติมเต็มให้ครับ เดี๋ยวช่วงระหว่างที่เราประชาสัมพันธ์ก็จะมีหมอลำนะครับคณะพละศึกษาบันเทิงศิลป์นะครับ ก็จะมาขับกล่อมบทเพลงให้กับทุกท่านครับอย่าเพิ่งหนีเราตัดโค้งตรงนั้นนะครับมาโค้งใหญ่ก็ได้นะครับ แหมผมพูดปุ๊บเดินหนีปั๊บเลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
คือพวกเรานะครับจะไปทำกิจกรรมนะครับจิตอาสาที่ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ที่โรงเรียนบ้าน น้ำกระโทมนะครับแล้วเราจะไป พาน้องๆที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับทำกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกาย การเรียนตะกร้อการเรียนทักษะเปตองนะครับและทักษะพื้นฐานนะครับและจะไปพัฒนานะครับพื้นที่ของโรงเรียนนะครับให้เจริญยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ หรือลูกหลานแถวโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ ไม่ต้อง นะครับมาเรียนที่ในเมืองต้องอยู่ไกลๆจากบ้านนะครับ จะเป็นการ ทำให้พ่อแม่นะครับสบายใจด้วยนะครับ ที่อยู่ใกล้บุตรหลานนะครับ ก็ขอเชิญนะครับชาวจังหวัดเลยทุกคนร่วมทำบุญนะครับ ร่วมทำบุญนะครับค่ายจิตอาสาของพวกเราครับคนละเล็กคนละน้อยครับ เพื่ออนาคตที่ดีของน้องๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ร่วมสมทบทุนนะครับบริจาคนะครับผมให้กับพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราจะได้นำเงินที่พวกท่านบริจาคนะครับผมไป พัฒนาโรงเรียนนะครับผมบ้านน้ำกระโทมที่ อำเภอท่าลี่นะครับผมเพื่อพัฒนา โรงเรียนนะครับผม พัฒนาสนามตะกร้อแล้วก็ทำสนามเปตองนะครับผมให้กับเด็กนักเรียนที่ โรงเรียนอำเภอบ้านน้ำกระโทมนะครับผม เราจะนำเงินที่บริจาคนะครับผมทุกๆบาททุกสตางค์นะครับผมไปพัฒนาโรงเรียนนะครับเพื่อให้เด็กๆในโรงเรียนมีสนามกีฬาได้ใช้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่สุดสวยนะครับผม
เชิญร่วมทำบุญนะครับกับสาขาวิชาพละศึกษานะครับ เราจะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ ที่อำเภอท่าลี่นะครับ จังหวัดเลยนะครับ จะพัฒนาโรงเรียนให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ มีอุปกรณ์ในการเล่นกีฬานะครับ และอุปกรณ์ในการเรียนการศึกษาต่างๆนะครับรวมทั้งสนามกีฬานะครับ เพื่อให้น้องๆนะครับ มีทักษะในการเล่นกีฬาที่ดีนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ที่ตรงกับสาขาวิชาพละศึกษานะครับ
พัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมขอบคุณครับพี่สุดสวยขอบคุณมากครับ ครับผมขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับร่วมสมทบทุนกับเรานะครับผม เราจะนำเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับผมไปพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมที่อำเภอท่าลี่นะครับผมไปพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาให้กับเด็กๆทุกคนที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับผม โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ อำเภอท่าลี่อยู่ห่างไกลจากชุมชนขอบคุณพี่สุดสวยครับขอบคุณครับ ขอเชิญชวนให้ร่วมสมทบทุนนะครับในการพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับผม
ขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวนทำบุญนะครับกับสาขาวิชาพละศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ
ได้ยินได้ยิน สวัสดีครับ
ได้ยิน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผม
สวัสดีครับ
เรามาจา สาขาพละศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ
ครับผม
ที่เรามาในวันนี้นะครับผมขอบคุณน้องสุดหล่อนะครับขอบคุณครับ นอกจากหล่อแล้วยังใจบุญอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับพัฒนาเด็กๆนะครับผม ขอบคุณครับ
จังหวัดเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ โอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเราจะนำเงินที่ได้นะครับผมไปพัฒนาโรงเรียนนะครับผมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของเด็กๆในโรงเรียนนะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวสวยครับขอบคุณครับ
ที่ขาดแคลนอุปกรณ์กีฬาและสถานที่ในการเล่นกีฬานะครับ ถ้า พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยสนใจนะครับ ขอบคุณมากมากๆครับครับสนใจร่วมสามารถถ้าสนใจนะครับสามารถร่วม บริจาคกับชมรมพละศึกษาได้เลยนะ
นกกระยาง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 มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้ากูกูกีกีกากากูกูกีกีกากาอียายายาอียายายาอียายายา แล้วก็ป้าป้าป้า อุปกรณ์กีฬานะครับให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทงนะครับผมและไปพัฒนาสนามกีฬาให้กับเด็กๆได้เล่นกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สละเวลาเพื่อท่านสักครู่นะครับมาฟังเราทางนี้สักหน่อยนะครับผมทางเรานะครับได้มาขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านนะครับผมร่วมบริจาคนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับผมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำกระโทงนะครับขอบคุณครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทนะครับผมห่างไกลจากตัวเมืองหลายกิโลนะครับผมน้องๆที่โรงเรียนมี 11 คนนะครับน้องๆยังขาดแคลนอุปกรณ์กีฬานะครับผมและสนามกีฬาก็ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะนำเงินที่ได้ในวันนี้นะครับผมไปซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆนะครับ และนำไปพัฒนาสนามกีฬาให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านน้ำกระเทง
และพ่อแม่พี่น้องนะครับคืออนาคตที่ดีของน้องๆทุกคนนะครับ
ในการไปโรงเรียนครั้งนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมหลังจากที่เพื่อนๆก็เปิดรับบริจาคไปนะครับผม เราพูดใช้เสียงเยอะไหม
เยอะมาก
เราก็พูดใช้เสียงเยอะมากนะครับ
นี่อันนี้พิมพ์มาเปลี่ยนเฉย
ครับผมก็พูดมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้เสียงแหบอะ
ๆเรียกว่าเสียงหมด
เสียงแหบเลยอันนี้ไม่ได้แอปนะนี่คือเสียงจริงๆแล้วเนี่ย
เรียกว่าเสียงหมดดีกว่าครับ
ใช่ครับ บรรยากาศในตลาดเลาะเลยนะครับตอนเย็นนะครับผม แล้วตอนนี้เราจะไปไหนครับคุณแบงค์
จะไปบริจาคตังค์ให้สาขาภาษาอังกฤษครับ
ครับผมก็คือสาขาภาษาอังกฤษก็มาบริจาคให้เรานะครับผมเราก็ต้องบริจาคให้กันเหมือนกันนะครับ
ความช่วยเหลือกันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเรารู้ว่าการไปค่ายเนี่ยมันไม่ง่ายใช่ไหมครับคุณแบงค์
ครับผม
การไปค่ายก็ต้องมีงบประมาณนะครับ ครับผม ก็พักด้วยครับถือโอกาสนี้มาพักด้วยนะครับ
เนี่ยคุณแบงค์โสดครับคุณแบงค์ไม่มีแฟนฮ่าฮ่า
ไม่รู้นะ ไม่ยุ่งด้วยนะ พูดเองนะ
ใจปะล่ะ ใจปะล่ะ
เขาพูดเองนะครับบริจาคให้กับ สาขาภาษาอังกฤษนะครับผม
สาขาแฟนฮ่องเต้นะครับ ไม่ใช่หรอ
ที่เธอ ฝากกับฉันไว้ ก็เพียงพอ รู้ว่าเธอไม่จริงใจเพราะไม่มีความ
ในตอนนี้ก็ยังร่วม สามารถร่วมสมทบทุนได้นะครับผม เดี๋ยวคุยกันไปนะครับผม ครับผม รบกวนน้ำให้น้องด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผม สามารถร่วมสมทบทุนบริจาคนะครับผมในการนำไปพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำกระทงนะครับผม เราจะนำเงินของทุกท่านทุกบาททุกสตางค์นะครับผม ไปซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับผมเพื่อ พัฒนาโรงเรียนนะครับผม ซื้ออุปกรณ์กีฬาให้แก่เด็กนักเรียนนะครับผมได้มีเล่นกันนะครับผม เราจะ มีของจริงครับ
ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดบริจาคนะครับ เปิดหมวกครั้งแรกที่ถนนเลาะเลยของพวกเรานะครับผมรู้สึกไงบ้างครับพี่โม
ครับ รู้สึก ดีครับ อย่างแรกครับก็
ครับผม
ได้นำเงินนะครับไป ให้ โรงเรียนนะครับ ไป สร้าง สนามกีฬานะครับ แล้วก็
ครับผม
จัดกิจกรรมต่างๆครับ ก็รู้สึก ดีครับชอบ
ครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนใช่ไหมครับที่ร่วมกันบริจาคเงินทั้งหมดนะครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้บริจาคมาเนี่ยรับรองนะครับว่าจะได้นำไปใช้พัฒนาเด็กๆนะครับผม ให้โตไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็พัฒนาโรงเรียนในชนบทให้ดีมากยิ่งขึ้นครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้